สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้ง Tao Kitpullap เทคนิคชั้นครู กูรู สเก็ตบอร์ด วันนี้เราจะมาทำเรื่องที่มีสาระกันบ้าง หลังจากที่เราไร้สาระกันมาโดยตลอด วันนี้เราจะมาทำ custom รองเท้ากันเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้ได้ใช้งาน กับการเล่นสเก็ตบอร์ดเพื่อความทนทานยิ่งขึ้น เราไปดูกันว่าวันนี้เราจะทำอะไรบ้าง นอกจากพ่นสีรองเท้าแล้ว โอเคครับ วันนี้เราจะมา custom รองเท้า กันนิดหนึ่ง ผมได้ Converse Chuck Taylor Skate มาแต่ว่ามันเป็น ผ้า canvas เราก็รู้อยู่ว่าถ้า เป็นพวกผ้าเนี่ยเวลาเล่นสเก็ตมันจะขาดเร็วมาก แล้วก็จริงๆสีผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ไม่ชอบสีเขียวผมจะเปลี่ยนมาเป็นสีดำ แล้วก็จะทำให้ ผ้า canvas ของเราเนี่ยเล่นสเก็ตได้ทนทานนานมากขึ้นกว่าปกติ ก็อุปกรณ์เราไม่มีอะไร เราจะมีรองเท้าเก่าคู่เก่าเลยที่มันเป็นหนังกลับนะ เราก็ไปตัดลิ้นมันออกมาเลย ตัวนี้นะครับ เป็นหนังกลับ ซึ่งเรา เน่าละเล่นไม่ได้ละ พื้นที่ส่วนหนังที่ตัดง่ายที่สุดของคู่เก่าก็คือลิ้นมัน ตัดลิ้นมันออกมา แล้วก็มา ทำเขาเรียกว่าเป็นแผ่นนะครับภาษาอังกฤษเป็นแผ่นเราก็ หนังกลับเนี่ยตัดเอามาปะรองเท้า แต่ว่า เราไม่ต้องปะให้มันเยอะมาก ปะนิดหน่อยเล็กๆ พอการตรง ollie kickflip นิดนึง แค่นี้มันก็จะอยู่ได้อีกหลายอาทิตย์เลยรองเท้า ประมาณนี้ออกมาให้ได้ชิ้นแบบนี้ แล้วก็ผมมีคู่เก่าๆที่ทำอยู่ประจำนะ จริงๆเป็น Chuck Taylor ธรรมดาเลย Made in Thailand canvas ธรรมดา เนี่ยเราปะแผ่เข้าไปนิดนึง จากเล่นได้อาทิตย์เดียวก็เล่นได้3อาทิตย์4อาทิตย์ Made in Thailand ธรรมดาธรรมดาเลย work work วันนี้เราก็จะมาทำให้ดู อุปกรณ์ก็มีที่บอกเทเราได้ แผ่นตัวนี้แล้ว จริงๆผมก็ตัดเป็นครึ่งวงกลมนั่นแหละเล็กๆ แล้วก็ สีสเปรย์เพื่อเราจะไปพ่นรองเท้าเป็นสีดำกรรไกรนะครับกรรไกรที่เอาไว้ตัด เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ และที่สำคัญขาดไม่ได้คือ กาวตาช้างหรือ super glue นั่นแหละยี่ห้อที่อะไรก็ได้ ถูกๆก็ได้ ไม่มีอะไรเลย แล้วก็รองเท้า Converse Chuck Taylor ผ้าใบ ถ้าจะให้ดีนะ เราก็แกะเชือกออกก่อนให้หมดเลย แล้วเดี๋ยวเรามา close up กันดูว่า แปะแบบไหนให้มันอยู่ แปะแบบไหนให้มันโดนตรงที่ ollie จริงๆ เดี๋ยวมาดูกัน นี่นะครับ จริงเราก็จะรู้อยู่แล้วนะว่า เรา ollie ตรงไหนบ้าง หรือว่าถ้าจะให้ชัวร์ เพิ่มความชัวร์ก็คือ อ่ะ เล็งคู่เก่าๆสิ ดูคู่เก่าๆสิว่ามันขาดตรงไหนกันแน่ นี่ คู่เก่าผมขาดตรงนี้ ปึ๊บ มันก็ไม่ยากเลย ไซส์เดียวกันอยู่แล้วเท่ากันอยู่แล้วปึ๊บ อ่ะกะเอาเลย นี่นะครับ ollie pad อันนี้หนังกลับที่เราเตรียมมาแล้ว ปึ๊บ นับรู เชือกก็ได้ง่ายๆเนี่ย1 2 3อยู่ตรงกลางระหว่างรูที่3น่าจะพอนะอย่าให้แปะสูงเกินไปสูงไปก็ไม่สวยใช่ไหมมันใหญ่เกินไปเราอยากได้แค่นิดเดียวเท่านั้น ปึ๊บ กลางของที่3ผมคิดว่าขนาดนี้แหละ ขนาดนี้กำลังสวย ไม่สูงเกินไปไม่เกินไปปึ๊บ แล้วก็กะเลยครับ เอาปากกา ขีดนิดนึงเพื่อรู้ว่าเรา จะติดตรงนี้นะ มาร์กตำแหน่งไว้หน่อย ขีดทั้งหมดเลยก็ได้อะให้มันเห็นไปเลย ไม่มีปัญหาปึ๊บเนี่ยเราจะเห็นคร่าวๆแล้วว่าตรงนี้ แล้วเราเห็นว่าหนังที่เราปะมาเนี่ย มันเกินมาใช่ไหม ถึงเวลาที่เราต้องตัดละ เราก็จะมาร์ค โอเคเราจะตัดตรงนี้ ถึงตรงนี้นะ อันนี้ก็ต้องใช้กรรไกร ตัดไปเลย กะเอานิดนึง มันโค้งหน่อย ซึ่งมันพอดีกับที่เรากะไว้ไหม โค้งไปนิดนึง เพิ่มนิดนึง เป๊ะ เราต้องเริ่มเนื่องจากกาวตาช้างเนี่ยนะครับมันแห้งเร็วมาก เราจะไม่หยอดทีเดียวทั้งหมดเลย เราจะไม่หยอดลงบน พื้นผิวที่เป็นแคนวาสก่อนเราจะหยอดลงบนที่เป็นหนังกลับก่อนเพราะว่า ลงบนผ้ามันก็จะแห้งเร็วเกินไปเราจะหยอด ที่มุม ก่อนนะครับจุดหนึ่งนิดนึง ให้แค่มุมให้มันติดพอ เล็งมุมให้ดีเล็งมุมให้ดี ให้ท้ายมันเป๊ะอย่างที่เราต้องการ นี่นะครับเริ่มจากจุดเดียวเล็กๆก่อนเลยข้างหน้าแค่นี้ปึ๊บ กดไว้ให้แน่นสัก10 วิ 15 วิก็น่าจะโอเค เนี่ยติดละ แล้วเพื่อความชัวร์เราก็จะย้ำ นิดเดียวไม่ต้องหยอดเยอะ ย้ำด้านนอกตรงมุมนี่แหละ เรารอให้เขาแห้งนิดนึง แป๊บเดียว15 วิก็แห้งละ จากนั้นก็เริ่มนะครับ จากนี้นะ ติดแล้วที่หัวเราก็จะเริ่มค่อยๆหยอดเข้ามาทีละนิดทีละนิดทีละนิด เราจะไม่หยอด พืชเดียวทั้งแผ่นเลยเพราะว่า กาวมันจะแห้งก่อนมันก็จะไม่ติดดี เราค่อยๆหยอด ลงบนหนังกลับนะครับทีละนิด ก็ต้องใจเย็นนิดนึงนะครับอย่าให้มันอยู่ทนนานๆติดแน่นๆ หยอดเสร็จแล้วก็กดเอาไว้นิดนึง นะครับทำเรื่อยๆจนสุดเลย ก็อีกเทคนิคนิดนึงด้านบนนี่แหละสำคัญมาก เพราะเวลาเรา ollie ปุ๊บมันก็จะลากข้างบนลงมา ทำให้สูงหน่อยกดไว้ให้แน่น มันก็เรียบร้อยนะครับ เป็น ollie pad ด้านนี้ เห็นว่ามันเป็นสีดำใช่ไหมนี่มันก็ ตัดกับสีเขียวอยู่นะก็สวยอยู่ แต่ว่า ผมไม่ชอบสีเขียว ผมจะพ่นสีทับให้มันเป็นสีดำอีกทีหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราตามดูกันว่าพ่นสีเสร็จแล้วบวกกับ ollie pad ตรงนี้แล้วหน้าตามันจะออกมาเป็นไงบ้าง เจอกัน นะครับ ก็เป็นขั้นตอนพ่นสีธรรมดา เราใช้ เทปกาวดัดกาวแปะในส่วนที่เราไม่อยากให้ดำนะครับ แปะแบบไหนก็ได้ แปะเนียบหน่อยมันก็จะ ออกมาเนียบแค่นั้นแหละ โลโก้แปะไป นี่นะครับ ด้านที่เป็น ollie pad ของเรา ยังอยู่เหมือนเดิม และก็ได้เวลา พ่นสีแม่งเลย ผมว่าพ่นแค่2รอบเนี่ยกำลังดีพอละ2รอบพอ เสร็จ